ตอนนี้เราก็เดินมาได้สักพักหนึ่งเนาะฝนก็ตกมาเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนนี่แล้วน้ำก็มาเจอกับผลไม้ชนิดหนึ่งกินได้นะ
เหมือนพุทรา
ไม่ใช่
ไม่ใช่แบบ
มันคล้ายๆเนื้อมันนะคล้ายๆลำไยลงไปกันเลยดีกว่า
อืม
เพราะว่าตอนนี้ฝนก็เริ่มมาหนักขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะไปทักทายคุณลุงกันนะคะ นี่เลยนี่ ทุเรียนที่ ได้หล่นลงมานะทุกคน แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบทุเรียนที่แบบว่า ไม่ดีนะ คุณลุงบอกว่าไม่ดีนะคะ ก็ตกเยอะอยู่นะทุกคน เดี๋ยวน้ำจะลองปอกดูนะคะว่า แต่ว่าถ้ามันอ่อนนะเนาะเราสามารถเอามาทอดได้นะคะ
นี่ครับผม
โอ้ยขึ้นง่ายเว้ยโอ้ง่ายเว้ยโอ้โอ้ โอ้
<laughs> โอเค เดี๋ยวน้ำส่งไม้ให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวน้ำส่งไม้ให้ก่อน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะ วันนี้น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเข้าป่าอีกเช่นเคยเนาะวันนี้น้ำก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ น้ำมากับหนุ่มรอสองคนเนาะนี่เลย
สวัสดีครับผมดิดนะครับจากช่องไปกับดิดครับ
สวัสดีครับ ผมแทนนะครับจากช่อง The Jungle Boy นะครับผมยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวผมด้วยนะครับ
โอเค วันนี้เราสามคนก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆไปหาอะไรน้ำใจยังไม่บอกนะคะ น้ำจะให้ไปลุ้นพร้อม ๆ กันเนาะว่าเราจะไปหาผลไม้อะไร น้ำยังจะไม่บอกนะคะ ว่าเป็นผลไม้อะไรเนาะเพราะตอนนี้ก็ฝนกำลังมานะทุกคนเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาได้สักพักหนึ่งเนาะฝนก็ตกมาเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนนี่แล้วน้ำก็มาเจอกับผลไม้ชนิดหนึ่งกินได้นะ กินได้ น้ำก็เคยชี้ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูครั้งหนึ่งแล้วเนาะแต่แค่น้ำเรียกชื่อมันไม่ถูกนะคะ รสชาติมันก็จะเปรี้ยวเลยแหละ ไม่หวานเนาะ
อืม
ใช่ไหมเนี่ย
เลี้ยวลูกอะไรอ่ะ
มันรสเหมือนพุทรา
มัน ไม่ใช่
ไม่ใช่แบบ
มันคล้ายๆเนื้อมันนะคล้ายๆลำไย
กลิ่นมันเหมือนพุทรา
แต่มันจะหอมใช่กลิ่นมันเหมือนพุทราแต่ว่ารสชาติมันอาจจะเปรี้ยวนะทุกคน
เปรี้ยว
นี่หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้เลย อ่ะแกะเนื้อข้างในให้พี่ดูนะ
กัดโดนหนอง
นี่
เน่า
ค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคนนี่นะโอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้ฝนก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะคะ
ไป
โอเคปะ
โอ๊ย ก็เราจะรีบไปตรงนี้แบบ เด็ด
ครับ
ตอนนี้ใกล้ถึงอย่างเพื่อน
ก็ อีกไม่ไกลเท่าไหร่แล้วเพื่อน
เหลืออีกไกลไหม
ไม่ไกลไหม
ไม่ไกลเท่าไหร่แล้วเพื่อน
ไม่ไกลแล้วนะ
ไม่ไกลแล้ว
โอเค
แค่นี้เองคิดๆนะ
ครับทุกคน
ทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาได้สักพักนะเหมือนเราจะเจอไร่คนนะคะนี่เป็นไร่ที่เขาปลูกข้าวเนาะ นี่เลย
อืม
ปลูกข้าวเห็นไหมคะที่แบบ ต้นไม้สูงกว่าน้ำอีกอะ ต้นหญ้าสูงกว่าน้ำอีกอะนั่นอะเห็นไหมที่เป็นโล่งๆๆๆนั่นอะโอ้ยต้นไม้ใหญ่เยอะมาก
อืม
แล้วน้ำจะบอกว่า หน้าฝนเนี่ยอันตรายนะทุกคนนะต้นไม้ใหญ่อะเนาะเราพยายามที่จะต้องเดินแบบเลี่ยงมันหน่อยนะเพราะว่าลมแรงด้วยมันสามารถหักได้ทุกเมื่อนะคะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องระวังงู
อ่า ใช่ อืม ใช่
เนี่ย
เพราะทางมันรกไง
ใช่ทางมันรกแล้วก็งูเขียวจะเยอะนะ
ใช่
ป่าแบบเนี้ยโอเคค่ะ ส่วนน้องแทนก็อยู่นู่นเลย
ไป
ไปต่อ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่สวนแล้วนะคะที่น้ำได้บอกไว้เนาะว่าน้ำมาหาผลไม้ชนิดหนึ่งเนาะรอให้ไปถึงบ้านคุณลุงก่อนนะคะว่าน้ำจะบอกว่าผลไม้อะไรเนาะนี่ทางก็ค่อนข้างที่จะลื่นนะทุกคนแล้วก็มันก็จะชันนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราลงไปกันเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ฝนก็เริ่มมาหนักขึ้นนะ
ตอนนี้ครับทุกคนเราก็มาถึงณปากซอยทางเข้าบ้านคุณลุงแล้วนะซึ่งหนทางเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่น
โอ้โห
มากๆเลยแล้วก็ ตอนนี้เราก็โดนกับพายุฝนนะซึ่งตอนนี้เริ่มทยอยตกลงมาค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรแล้วโอ้ดูรองเท้าเราแต่ละคนสิ แฉะกันหมดเลยส่วนบ้านโอ้ยนั่นน่ะบ้านคุณลุงเขาก็อยู่ฝั่งนู้นนะทุกคน
คุณลุงอยู่หรือเปล่าไม่รู้
แต่ไม่รู้ว่าคุณลุงเขาจะอยู่หรือเปล่านะดูรองเท้าก็ เร่งเดิน
นี่ทุกคน
ให้ถึงบ้านคุณเลยคุณลุงเร็วๆนะจังเกิลนะ
ตอนนี้เราก็เจอกระต๊อบคุณลุงแล้วนะเห็น
ครับ
ไม่งั้นจะเปียกกันหมดแน่ๆเลย
ไหมนั่นน่ะ น่าจะอยู่นะ เหมือนเขาก่อไฟไว้อะ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ให้หรอเดี๋ยวนี้
มาค่ะเดี๋ยวเราจะไปทักทายคุณลุงกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลุง
โอ้
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่บนกระต๊อบของคุณลุงแล้วนะคะนี่ค่ะสวัสดีค่ะคุณลุง
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่วันนี้น้ำก็พามาที่ไร่ของคุณลุงเนาะเป็นไร่ทุเรียนนะคะ
ครับ
ทุกคนนั้นผลไม้ที่น้ำบอกนั้นก็คือทุเรียนนะคะ
ครับ
นี่เลยนี่ทุเรียนที่ ได้หล่นลงมานะทุกคนแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบทุเรียนที่แบบว่า
ไม่ดี
ไม่ดีนะคุณลุงบอกว่าไม่ดีนะคะก็ตกเยอะอยู่นะทุกคนแล้ววันนี้ที่น้ำมาเราก็ไม่ได้มาขอคุณลุงฟรีๆนะคะน้ำมาขอซื้อคุณลุงเนาะคุณลุงเขาขายโลละ80นะทุกคนถือว่าไม่แพงนะคะนี่เลยเนาะ คุณลุงของเราก็ใจดีมากๆเลยนะเห็นหลายคลิปแล้วนะที่คนมากันนะเนาะ
ใช่
พี่เห็นหลายคลิปแล้วนะ เขาก็ โอเคหลังจากนี้น้ำและน้องๆก็จะนั่งพักผ่อนกัน
โอ้โห
แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคทุกคนเนี่ยเป็นทุเรียนที่ไม่ค่อยดีเนาะเดี๋ยวน้ำจะลองปอกดูนะคะว่าแต่ว่าถ้ามันอ่อนนะเนาะเราสามารถเอามาทอดได้นะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า มันจะเป็นยังไง ทำไมมันแข็งจ้ะ
คุย
ใช่เหรอพี่
ฮะ
ใช่เหรอ
คุยกันเนี่ย รู้
เดี๋ยวผักตรงนี้ก่อน
เออแต่ต้องว่ามึงเยอะที่เราก็
เจ็บนะทุกคน เนี่ยไม่ได้มีถุงมือด้วย
เจ็บเท้าเจ็บใจเหรอพี่
ไม่เท่า
ฮะ
ไม่เท่า เราก็ไม่เคยผ่าเนาะทุเรียน
โดนเนื้อมันแล้วนั่นน่ะ
ไม่เป็นไร
บอกแล้ว
ไม่สุก
มันดีไม่ดีบอกแล้ว
เหมือนจะไม่ดีนะ
ลุงเขาบอกแล้วมันไม่ดี
หรือว่าบอกแล้วไม่ดีไม่ดี
ใช่ลุงเขาบอกแล้ว
ก็ เราต้องลอง นะ
สงสารจริงเดี๋ยวผมปอกให้ไหมพี่
ให้ลุงปอกแล้วก็จบแล้ว
อ่ะ ปอกให้
ที่กับมันได้แล้วเนี่ย ที่กับมันได้
ได้ไหม
โอ้โหมีดไม่มีความคม
โขม
ใช่หรอ
เธอปอกไม่เป็นมากกว่า
ไหวป่าวะดิ เอาดีๆไหวเปล่า
ไหวดิผ่ากลางไม่ไหวเพื่อน
ไม่ไหว
ต้องให้จังเกอร์แล้วมั้งหรือฉมางอ่ะ
ฮะ
ให้จังเกอร์
ต้องเอาลูกเล็กมา
ไม่ได้กินแล้วมั้งวันเนี้ย จะกินวันนี้ด้วยไม่ใช่กินปีหน้านะเว้ย
แทนเอาลูกเล็กมา
เอา
อ่ะเอาเข้าไป
ได้แล้ว
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ ว่าเนื้อข้างในจะเป็นยังไงใช่
ว่าจะได้กินเปล่าบอกดิ โอ้โห โอ้โห
โอ้โหเนื้อขาวเลยอ่ะ
แข่งบก
แข็ง
ปึ๊กเลย
โอ้ยเก็บได้เก็บได้เอาไว้ทอดได้เอ้ยแต่ก็ใกล้สุกแล้วนะทุกคน
นี่ลองชิมให้ดูพี่น้ำ
รู้เว้ยรู้เว้ยเดียว
อ่ะ
รู้เว้ย รู้เว้ยขี้แอบเป็นยังไงล่ะ
เป็นไง
กวนอ่ะ
อยู่มาบุบะอยู่
อ๋อ
จืดแต่มันๆนะพี่
มาที่บะ
ใช่เหรอ
กินได้กินได้
ไหนพี่ชิมมั่ง
อยู่ใกล้มาบัว
ได้แป๊บนึง อืมเดี๋ยวให้ชิม
โอเค ลองชิมมั่งทุกคน แต่ว่าเนื้อมันขาวเนาะ
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นทุเรียนพันธุ์อะไรนะ
ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า อะไรว่าชนีได้อะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้
ไอเนี้ยนะ
อืม
แต่ทำไมเนื้อมันขาวๆเนื้อมันไม่เหลืองนะ
อืมอ่ะชิมเลยลองชิมเลย
ลองดู จืด
จืดมันๆนะ
ใช่ไม่หวาน
จังเกอร์ลองไว้เพื่อน
ไม่หวาน
มาดิจังเกอร์มา
อ่ะ
โอ้โหมันยังไม่สุกอ่ะจะไปกินทุเรียนดิบ
อันตัวแล้ว ทุเรียนมันเสีย
กินไปเถอะน่ะ บ่น เจ้าเนื้อชอบบ่น
ใช่
ไม่รู้บ่นอะไรนักหนา ขี้บ่น
ไม่มีรสชาติเลย
โอเคค่ะต่อไปเราจะให้น้องแทน
อามีเนี่ยมันไปเยอะๆแล้วไปเยอะๆแล้ว
ปอกอีกลูกหนึ่งเนาะลูกนี้สุกนะคะอุ้ย
เว้ยโอ้ ล้นเลยจ้อ
เฮ้ย
มาใส่คอเย่ โอ้โหไม่เป็นไรครับทุกคนกินได้
อันเนี้ยชะนีแน่เลยเนื้ออย่างเงี้ยเอาลองชิม
นี่ครับผม
เป็นไงอันนี้หวานไหม
อันนี้อร่อยหวานมันใช่กลมกล่อม
ใช่เหรอ
ไอ้มันลองเอาไม่ลองหน่อยดิ
ได้ลูกใหม่แล้วเหรอพี่
อร่อยใช่ไหม
อร่อยลูกนี้อร่อย
ไอ้ชิม
ไหนขอพี่ชิมมั่งดิ
มันต้องมีค่าชิมด้วยนะ
ไม่ได้ปอก
เฮ้ยผมขอกินบ้างด้วย โอ้โหลูกนี้หอมว่ะ
โอเคทุกคน
ไม่ใช่อย่างเงี้ยอร่อยเนี่ย
อือหือ
เออที่ไปกินเมื่อกี้นะ ผมบอกเลย
โอเคทุกคนนี่นะ
ไม่มีใครกินกันหรอก
ไอ้ยังไม่ลองเลยแล้วไม่เชื่อแล้วไม่ลอง
โอ้โหลูกนี้อร่อยว่ะ
ไม่ลองเลย
อันนี้น่าจะเป็นชะนีนะเพราะว่า กลิ่นมันค่อนข้างที่จะแรง เนาะ แรงเลยแหละ เพราะว่ามันจะหวานหวานขมขมอ่ะ
อืม
เนาะ
อืม
ค่ะทุกคนตอนนี้คุณลุงก็จะเดินทางกลับหมู่บ้านนะคะคืนนี้ก็จะเหลือเราแค่3คนเนาะเพราะว่าคุณลุงเขาติดภารกิจที่หมู่บ้านนะคะนี่คุณลุงก็
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาอุ้ยน้องเอาเชื่ออยู่
คุณลุงคิดถึงเมียน้อยแล้ว
ใช่เขาน่าจะคิดถึง
ไม่ค่อย
คุณลุงกลับบ้านนี่คิดถึงเมียน้อยใช่ไหม
เมียแล้วนะ นี่คุณลุงก็เอาทุเรียนกลับไปด้วยนะแกเอากลับไปขายนะคะในหมู่บ้านเนาะ
ใช่ครับคุณลุงกลับไปขาย
นี่ลูก
อัน นี้สุกแล้วนะคะทุกคน
พี่น้ำลุงบอกว่าเนี่ยถ้าจะกินอะกินได้เนี่ย
อันนี้เนาะหอมเลยฮะ อันเนี้ยนะ
อืม
เออ เลือกอันที่แก่ๆเขาบอก
ใช่
เพราะลุงเขาชอบกินอ่อน
อ๋อเขาชอบกินอ่อนๆ
อืม
ๆใช่ลุง
อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเค
ชอบของอ่อน
อืม
อืม
โอเคค่ะ
เข้าใจลุงนะ
อืมอืม
เอาเลย
อืม
เมื่อแล้วเมื่อโบโอย
อืมอืมอืม อืม
เดี๋ยวเพียงเรียกแต่งโชว์เพียงหน่อยเลย
ค่ะหลังจากนี้น้ำก็เดี๋ยวจะไปถ่ายในสวนให้ดูนะว่าเขาปลูกอะไรบ้างนะคะ ค่ะตอนนี้น้ำกับน้องดิดก็จะพาชมสวนเนาะทุเรียนเขานี่น้ำบอกเลยลูกเยอะมากๆเนาะแต่เสียดายนะคะ น่าเสียดายมันตกลูกมันยังไม่ทันแก่อย่างเงี้ยมันก็ตกเนาะเพราะว่า ก็ลอกมากินเนาะ ก็ลอกค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคน ไม่ใช่พวกนี้นะที่พี่บอกอะ
ไหน
นู่นต้นข้างล่างนู่น
เอาไปเลยอย่าบังเราวะ
นี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ยทุเรียน ห้อยลงมาเป็นพวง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 นั่นน่ะเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยต้นเนี้ยลูกเต็มไปหมดเลยนะคะ
โอ้ยนั่นไอ้นั่นน่ะน่าจะสุกแล้วแก่แล้วพี่หนุ่มไอ้พี่น้ำ
ใช่ก็นั่นแหละที่พี่บอกนั่นน่ะ
ต้นเนี้ยนะ
ก้านยาว ทุกคนมีก้านยาวชะนีหมอนทองนะคะเขาปลูกไว้3แบบเลย
ต้องมีไม้ว่ะเขี่ยให้มันตกเนี่ย
นะ ใช่ไหม
ไอ้ลูกเล็กเนี่ย
นั่นแหละที่พี่บอกก้านยาว
น่าจะแก่แล้วเนี่ย
นี่ทุกคนเดี๋ยวน้ำจะมาให้ดูนะก้านยาว ก้านยาวก็หน้าตา นี่เลยโอ้โหลูกน่ากินเนาะ ก้านยาวอร่อยนะดิ
ได้เดี๋ยวผมขึ้นให้
แล้วเม็ดทุเรียนเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ นี่ทุกคนลูกมัน
ของไว้ไปปลูกดีกว่า
ตกเน่าเสียเนาะ
ลองหาไว้ก่อน
แล้วก็น้องดิดก็ได้เก็บเมล็ดมันนะคะ นี่เมล็ดมันก็งอกแล้วเนาะเราสามารถกลับไปเพาะได้นะคะนี่
งอกแล้วดิ ใช่ใช่ใช่
เราสามารถกลับไปเพาะได้โอเค แต่ก็เรามายืนใต้ต้นทุเรียนอย่างนี้ก็เสี่ยงนะทุกคนถ้ามันตกลงมาใส่หัวเรานี่คือ <laughs> นะ
จิ๊บจิ๊บน่ะ
โอ้ไม่จิ๊บอะดินี่ทุกคนต้นมันสูงมากเราจะไม่รู้จะทำกินยังไงอะ
เดี๋ยวเราเขย่าจะร่วงเหรอพี่นะ
โอ้จะเขย่ายังไงเธอต้นมันใหญ่ขนาดนี้เธอจะเขย่ายังไง
เดี๋ยวลุงนวลนะต้องหาไม้อ่ะพี่มีไม้ซอยก่อน
ไม่มี ทุกคนเห็นต้นนั้นไหมที่น้ำเอามือชี้เนี่ย ลูกแบบดกมากๆลูกเต็มไปหมดเลยทุกคนดูดิ โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ นี่เนาะส่วนเขาก็จะเป็นมีทั้งหมากมีทั้งต้นทุเรียนมีทั้งต้นมะม่วงนะคะแล้วก็ส้มโอเนาะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกคนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย ใจเย็นใจเย็นเย็น
ไม่ใช่โอ้โหจะโชว์เทพหน่อยลื่นเฉย
<laughs> ใจเย็นใจเย็น แล้วจะสอยถึงเหรอไม้มันสั้นไปเปล่า
โอ้โห
มันสูง
ผมมายาวอยู่แล้วผมไม่สั้นจริงๆ
<laughs> แม่
สุบลมว่ะจะขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมจะขึ้นต้นทุเรียนนะต้นนี้ก็1 โคประมาณครึ่งโอบได้นะ แต่ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะ
ใช่ถอดรองเท้าด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวจะลองขึ้นดูนะ เอาแล้วนะพี่น้ำ
โอเค
อุ้ยขึ้นง่ายเว้ยโอ้ง่ายเว้ยโอ้โอ้ โอ้
<laughs> เวลาขึ้นต้นไม้อย่าหัวเราะ ห้ามหัวเราะ
เดี๋ยวพี่น้ำโยนไม้มันนะพี่
โอเคได้ โอ้โหดิดขึ้นไปถึงนู่นแล้วทุกคน โอเคเดี๋ยวน้ำส่งไม้ให้ก่อนนะคะเดี๋ยวน้ำส่งไม้ให้ก่อน
ไม่เลื่อนเพื่อน
เหรอวะ
ใช่เหรอ
ไปดิลองขึ้นไปดิ
อ่ะดิดก็ขึ้นไปต่อแล้วนะทุกคน น้ำจะบอกเลยว่าสูงมากๆนะ
แล้วก็กระเถิบมาฝั่งนี้ได้เอาหัวรับหน่อยจะได้ไม่ช้ำ
<laughs>
เอาแล้วนะ
อ่ะ
เละ
เน่า
เละ เละเลยดิเอ้ย
โหสุกลูกเนี้ย
สุกใช่ไหม
ถูกไหนพี่
ไม่สุกหรอกแต่ว่าโอ้โห มันเสีย
โหทุกคน มันเสียนะลูกเนี้ย
มันโดนไอเนี้ยมันโดนกระรอกแทะ
ก็ลอกแท้เนี่ยดูดิสภาพ
เยอะมากเลยจังเกอร์ ข้างบนเนี่ยมีแต่กระรอกแท้งนั่นเลยเนี่ย
เหมือนกันนะ นี่ โดนแทะเหมือนกันเลยนะคะนี่ โอเค
กินได้ไหมพี่น้ำ
เอามีดมาปอกดิ
ดูแล้วยังไม่น่าสุก แต่ว่าเราต้องบ่มให้สุก
อืม
แต่ว่าแก่แล้วแหละ แต่ว่าโดนแทะเหมือนกัน แล้วก็มีอีกลูกหนึ่งนี่นะทุกคน อีกลูกหนึ่ง อยู่นี่ แต่ก็
พี่น้ำลบหน่อยพี่
ส่วนตรงนี้ก็เป็นแหล่งอาหารของพวกสัตว์เลยดิ
ใช่นี่
เออฮะ
ลูกเนี้ยแก
โอเค
หลบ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 หนี
อ่ะ อ๋อ
ฟังเสียงดิ
ดิดของเราก็ยังมีความพยายามที่จะขึ้นต่อนะทุกคนไม่ยอมลงมานะคะ <laughs> โอเค เราได้3ลูกเนาะ นี่เลย3ลูก โอ้ยลูกนี้ แตก
ถูกไหมพี่น้ำ
แก่ แต่ยังไม่สุกมันแก่3ลูกนะทุกคน นี่ ตอนนี้ดิดของเราก็ลงมาแล้วนะระวังระวังหน่อยเนาะ
โอ้จิบจิบแค่เนี้ย
โอเค
เรื่องโง่นะ
<laughs> ยังไม่แก่หรอมั้ง ปล่อยก่อน
ดูเฉยๆ
แก่ไหม
เอ้ย
อุ้ย
เอ้า
แก่
น่าจะแก่แหละโดนหน่อยเดี๋ยวล่วงเฉยเลย
แสดงว่าแก่แล้ว
ไม่ทันหักเลยพี่น้ำ
โอเค อ่ะ
ระวังนะ น่าจะแก่ลูกนั้นน่าจะกินได้แล้วมั้ง
ลงมา
น่าจะกินได้นะ
กินได้เดี๋ยวเราจะกลับไปผ่ากัน โอเคตุ้ม นะ
สุดยอด
โอ้สุดยอด ได้ทั้งหมด4ลูกนะทุกคนนะ นี่นะคะน้ำเอากลับมาเนาะ แล้วก็น้องๆก็ถือกลับมากันไปบ้างแล้วนะคะ นี่เลย ไปกลับกันที่กระต๊อบดีกว่า
ลูกนี้เหมือนกันครับเละเลยเนี่ยแต่ส่วนลูกเนี้ยดีนะที่ผมมามีอยู่2ลูกนะที่ดี
ใช่
นี่กับลูกนี้นะที่ดีนะครับลูกนี้นี่ผมแทบไม่ได้ทำอะไรนะคือจับปั๊บร่วงเลยนะ
เอ้ย เนื้อสวย
อันนี้พี่อันนี้พี่น้ำน่าจะชอบ
ใช่
ใช่ปะสุกแล้วใช่ป่ะเพื่อน
สุกแล้ว
โอ้ยโอ้ยเป๊ะไว้ผมไหม
เป็น
ไหน
แข่งโบ๊ะ
ไงไหน
แข่งโบ๊ะไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยแต่บ่มได้
โอ้ยยัง เอ้ยยังไม่สู้เก็บไว้
บ่มแล้วก็ไปบ่ม
อันนี้เดี๋ยวพี่จะ
คือลูกที่ดีเนี่ยพวกผมจะซื้อลุงไปนะครับคือเรา
ใช่อันนี้น้ำจะซื้อนะทุกคน
ไม่ได้แบบเอาไป นี่จังเกอร์ผ่าลูกนี้โชว์หน่อยเพื่อน เพราะลูกนี้มัน ดูครับดูคน กระลอกแท้เสียของหมดโอ้โห
แข่งพายออกมา
ดู อะไรนะเขาต้องเรียกว่าพ่อค้าทุเรียนของเรานะคะปอกทุเรียนให้เราเอ้
ไม่ได้
ยยังไม่สุก
โอ้ยังไม่อันนี้เลย เสียดายของนะกระลอกแท้เสียหมด
ไอ้นั้นก็ยังไม่สุกอย่างนั้นอะ
ดูดิ
ไอ้นั้นอะบ่มได้หมดเลย
บ่มได้
โอเคตกลงเราอดกินนะคะทุกคน
ร้อนไหนก็ได้ร้อน
ค่ะเมื่อกี้น้ำก็ตั้งข้าวไปแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวต่อไปน้ำจะมาเก็บกระเจี๊ยบนะคะมาเก็บกระเจี๊ยบเพื่อไปแกงเนาะนี่เลย นะคะเดี๋ยวน้ำจะเก็บเอาไปกินนิดหน่อยนะคะ เอาไปกินนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำจะเก็บยอดไอ้นี้ไปนิดหนึ่งนะทุกคน มะกอกเนาะ ยอดมะกอกอ่อน ไม่ต้องมากนิดเดียวพอ แค่นี้เนาะ ทุกคนมีแตงด้วยนะคะเดี๋ยวน้ำจะเก็บไปกินลูกหนึ่งเนาะ นี่เลย เดี๋ยวนะน้ำให้ดูนี่ เป็นแตงเปรี้ยวนะทุกคนนะแตงเปรี้ยวนี่หน้าตาน่าทานไหมโอเค ไป ค่ะตอนนี้น้ำเองก็ได้ทำกับข้าวแล้วเนาะส่วนข้าวก็ตั้งอยู่ทางนู้นนะคะตรงนี้น้ำก็ทำกับข้าวเนาะส่วนน้องดิดของเราก็ยังคงแกะทุเรียนอยู่นะสงสัยจะไม่อิ่มนะคะ <laughs> ใช่ไหมสุกไหมอ่ะ
เดี๋ยวผมลองเทสให้ดูก่อนโอ้
อ๋อแล้วก็มีน้องคนหนึ่งเนาะเขาขึ้นมาหามากเนาะ นู่นอยู่นู่นนะทุกคน นี่ทุกคนเดี๋ยวชิมให้ดูนะ
มึงวางดิ ล้างไม้ล้างมือไป เฮ้ยเลนนี้เราไปหาซื้อได้นะ
เบยะยะ
อืม
อืม นะ
เฮ้ยพี่
ค่ะตอนนี้กับข้าวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้เราก็จะกินง่ายๆเลยนะคะส่วนผักเราก็เก็บมาจากสวนนะทุกคนนี่อันนี้มันก็เป็นกระทือป่าเนาะอันนี้แตงเปรี้ยวที่น้ำเก็บมาเนาะแล้วก็มียอดอันนี้นะคะ อะไรนะลืมไปละเอ้ยมะกอก
อ๋อมันจะไฟปล่อยเลย
นะแล้วก็ มีต้มกระเจี๊ยบนะคะ แล้วก็นี่ อะไรนะ บะหมี่แล้วก็มีกุ้งเชียง ผัดกะเพรา แล้วก็มีน้ำพริกแค่นี้เลยค่ะทุกคนเนาะโอเคค่ะหลังจากนี้เราก็จะกินข้าวกันแล้วนะคะ นี่กับข้าวเราเยอะนะเนี่ย
กินหมดพอไม่รู้
นั่นน่ะดิ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เด็กนี่ของชอบเลย
ใช่อร่อยนะ
ต้มน้ำกระเจี๊ยบอ่ะ
ไม่รู้
ใช่
เด็ก
อืม
สักแปลกป่ะ
เอาดิมา แกหนาวหน่อยด้วย
<laughs>
อืม
อร่อยไหม
อร่อยดิ
ขอซดน้ำแกงซะ
อืม นี่
อร่อยกว่านี้หาไม่ได้นะครับ
อืม
ใช่ไหมแทนกินยัง
กินแล้วพี่นี่อร่อยครับ
อร่อยไหม
อืม
โชว์ให้สาวๆดูหน่อย เขาจะได้มาดูพี่ๆเยอะๆเนาะได้เห็นหน้าสองหนุ่มก็ยังดี
ครับ ครับ
โอเค
อยากเห็นอย่างอื่นหรือเปล่าครับ
อืม
<laughs> เห็นอะไรอะ
เนี่ย
จะไม่รู้หรอกเพื่อนพูดอะไรอ่ะ
อยากเห็นอย่างอื่นก็ต้องทักดู
เออ พอกินข้าวดีกว่า
ชอบพี่น้ำชอบ
พี่ดอมชอบดูนะ
อย่า
เขินหน้าดำหมดเลยอ่ะ
อืม
หน้าดำหรือหน้าแดง
อ๋อหน้าดำดิ
ไม่ดำนะ
อืม
หน้าอะไรอ่ะ
หน้านี่แหละดำ
ดำแต่ก็ชมพูนะ
อ๋อ โอเค
หัวใจชมพู
หัวใจเออ
จะออกเปรี้ยวๆนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยชอบมากๆเลยนะ วิ่งมา
ค่ะเราก็นั่งกินข้าวกันได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะจัดเตรียมที่นอนกันนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกง่วงแล้วแหละอยากจะนอนแล้วเนาะ <laughs> พูดแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรละโอเค แล้วง่วงกันยังอะ <laughs> ง่วงแล้วเนาะโอเคหลังจากนี้เราก็จะนอนแล้วทุกคนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะหลับฝันดีค่ะ
ครับ ง่วงแล้วพี่ ครับ มาที่นอนเลย
มืดมากเลยอะ
ฝนเริ่มตกแล้วเว้ยพี่น้ำ
ใช่ตอนนี้พี่ก็นั่งผิงไฟอยู่เนาะเพราะว่าเมื่อกี้
หนาวอ่ะ
มันหนาวอะก็เลยมานั่งผิงไฟก่อนแล้วก็ฝนก็ตก นะทุกคนอาจจะมืดๆอาจจะไม่เห็นหน้าน้ำเนาะได้ยินเสียงก็พอแล้วนะคะกับกองไฟพอแล้วเนาะ หนาวไหม
หนาวพี่ แต่ยังดีนะอยู่ใกล้กองไฟอุ่นดี
ค่ะตอนนี้น้ำก็จะขอนอนก่อนนะคะทุกคนเมื่อสักครู่น้องดิดกับน้องแทนเนาะก็ไปเก็บทุเรียนมานะคะน้ำก็ยังไม่ได้นอนเนาะน้องเก็บกลับมาเสร็จปุ๊บเราก็นั่งกินกัน3คนเนาะก็อร่อยนะคะแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยเนาะดิดเนาะ
ใช่
ลมพัดมาแบบตลอดเลยอะอากาศหนาวนะ
หนาวที่เนี้ยหนาว
ไม่ใช่เย็นนะหนาวเลย
หนาวที่นี่ยาก
หนาวเลยนะทุกคนแล้วก็น้ำก็จะนอนข้างล่างนี่เนาะส่วนน้องดิดกับน้องแทนก็จะผูกเปลอยู่ข้างบนนะคะ ในค่ำคืนนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์ค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะบ๊ายบายค่ะ
รูปไหนลูก
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนสวัสดีเช้าวันใหม่นะคะเช้านี้ก็ฝนตกตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะก็ยังไม่หยุดนะคะตกมาแบบก็หนักอยู่นะทุกคนมันไม่ใช่ปล่อยๆแล้วแหละเราจะเดินทางกลับก็ยังไม่ได้เนาะ
ใช่ลำบากหน่อยพี่ก็รอให้ฝนเบาลงหน่อย
โอเค เอาไหนบอกว่าจะไปดูทุเรียนไม่ไปดูแล้วหรอ
โอ้ฝนอย่างนี้รอก่อน
เดี๋ยวค่อยไปดูพี่
เดี๋ยวค่อยไปดูพี่แต่เมื่อคืนเนี่ย พี่น้ำบอกว่าได้ยินเสียงหลายลูกนะแต่ผมนี่หลับแล้วผมไม่รู้เรื่องเลย
ได้ยิน เมื่อคืนน่ะเพราะว่านอนแล้วโอ้โหตัวนี้กัดใช่ไหม
ลิ้นตรงเนี้ยลิ้นเยอะนะพี่น้ำ
ใช่ มันกัดทั้งคืนเลยก็เลยนอน
คือต้อง
นั่นนะพอ
มา เนี่ยจุดไฟเช้ามืดเลยนะไม่งั้นทนไม่ไหว
อือฮึ โอเคค่ะหลังจากนี้เราก็จะนั่งคุยเล่นกันไปก่อนนะทุกคนเนาะ นี่เลยทุกคนทุเรียนที่น้องดิดไปเก็บมาเนาะได้หลายลูกเลยนะคะ ได้เยอะมาก เดี๋ยวเราจะลองปอกกันดูเนาะแล้วก็
ปอกแล้วที่เหลือเก็บไว้ให้ลุงเขา
ใช่เพราะว่ามีแต่ <laughs> กระรอกแท้อะ
ใช่แต่ละลูกนี้คือไม่มีลูกไหนสวยนะทุกคน
ใช่ โดนแทะทุกลูกเลยอ่ะ
ดูดิ ลูกไหนไม่มีลูกไหนสวยเดี๋ยวเขาหาว่าเราเอาแต่ลูกสวย
อืม
เนี่ย
อืม
ไม่มีลูกไหนสวยทุกลูกเลยนะ
ใช่
เนี่ยแล้วก็เนี่ยไอ้ดูไอ้ลูกเนี้ยดูเหมือนสวยนะดูตูดมันเลยพี่
<laughs> เน่า
เน่า
โอเค
เนี่ย
โอ้ไม่มีสวยสักลูกเลยเราจะเอากลับกันยังไง ค่ะตอนนี้เราก็เก็บข้าวเก็บของเสร็จแล้วเนาะเราก็พร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะตอนนี้
ครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังเอาไอ้เนี่ย
หนามออกนะ
หนามทุเรียนออกนะเพื่อที่
เพื่อจะได้เอากลับง่ายๆ
ใช่ครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแทงหลังเอานะไม่ไหว
โอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะคะ
ครับ
พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม